สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้จะชวนทำอาหารญี่ปุ่นค่ะ ง่ายๆ ทานได้ทั้งครอบครัว
อันนี้จะเป็น ที่เราจะทำเป็นหมูทอดอะค่ะ ทงคัตสึนะคะ ก็จะมี bread crumb and then แป้งโกกิ น้ำมัน แล้วมีไข่ แล้วก็มีหมู
ทุบๆหมูหน่อยนะคะ ชิ้นมันจะได้บางลงและจะได้ทอดสุกง่าย ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็ใช้ไฟปานกลางทอดค่ะ
เอาเตานี้ก็ได้ ตอนนี้เนี่ย เรา รอน้ำมัน ให้เดือดก่อนเนาะ ตอนที่เรารอน้ำมันเดือดนี่เราก็จะมา หมู ชุบกับไข่เลยค่ะ เดี๋ยวใส่ซีอิ๊วก่อน ตีไข่ก่อน
เวลาเราตีไข่นะคะ เราจะใส่เกลือหรือใส่ซีอิ๊วก็ได้ค่ะ
จะเอาหมูนะคะ หมูไปชุบไข่ก่อน แล้วเอามาชุบแป้ง ชุบกับไข่ แล้วเราก็จะมา ชุบกับเบรดครัม
นี่เป็นอาหารที่ครอบครัวชอบทานแต่ไม่ทำบ่อยหรอกค่ะ เพราะมันเป็นการทอดค่ะ นานๆทำทีค่ะ
ปัง 3 ชิ้นละ ปังเนี่ยเอาลงไปทอดเลยค่ะ
ทอดนานไหม ขึ้นอยู่กับเนื้อหมู บางหรือว่าหนา แต่ละชิ้นนี่ก็ใช้เวลา 3-5 นาทีอะค่ะ
ดูท่าทางแล้วก็ใกล้จะสุกแล้วนะนี่
เราจะมาหั่นหมูเลยนะคะ ดูซิว่า โอ้ โอ้ ออกมาได้สวยมากค่ะ มันนั้นเราได้ต้มเอาไว้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมา ทำ mashed potato กันเลยค่ะ
โอเค ใส่บัตเตอร์ลงไปนะคะ ใส่นมลงไปค่ะ อันนี้สติลตันชีสนะคะ
มาม่าวันชอบ mashed potato แบบว่าไม่ต้องข้นมากอะค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
ต้นหอมนะคะ
บ้านนี้ชอบใส่ต้นหอมค่ะใน mashed potato คนให้เข้ากันค่ะ
พริกไทยนะคะ เกลือนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าชีสมันเค็มอยู่แล้ว
เตรียมแต่งจานกันเลยค่ะ อร่อยมาก
อร่อยแล้วค่ะ
ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆน้องๆนะคะ